ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับว่าตอนนี้พื้นหลังของเรานะครับเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับเนาะและเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่แบบว่าเป็นคริสต์มาสนะครับเนาะมีของขวัญเยอะแยะมากมายนะครับและมีทางด้านของตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับที่แบบว่ากำลังนอนหลับไหลอยู่นะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะก็ยังไม่รู้นะครับแต่พี่รู้แล้วตอนนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวล่วงหน้านะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนก็ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมารีวิวล่วงหน้าเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทุกคนจะได้ของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรม Winterland ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้ในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับมีสกินระเบิดตัวนี้นะครับที่แจกให้ฟรีแล้วก็สกินกระเป๋าตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะทำการแจกให้ฟรีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็สกินปืนตัวนี้นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับก็จะเป็นทางด้านของ เอ็กเอ็ม แปด นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ ice wall ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าโคตรเทพเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับที่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของระบบพามตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเพิ่มของอาวุธเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นอาวุธประมาณนี้นะครับเป็นสกินเคียวตัวใหม่นั่นเองนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของแอนิเมชันตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นแอนิเมชันตัวนี้นะครับที่แบบว่าเวลาเรากระโดดร่มลงไปนะครับก็คือมันจะเป็นแอนิเมชันที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Winterland ในเร็วๆนี้นะครับทุกคนก็น่าจะไม่เกินวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับทุกคนสำหรับแอนิเมชันตัวใหม่ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้สุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นชุดที่ จะเป็นยังไงดีนะครับก็คือมันเป็นเงาดำๆนะครับเนาะถามว่าเท่ไหมนะครับมันก็เท่ในรูปแบบของมันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Ice Wall นะครับเนาะเป็น Ice Wall กวงกวงเรนเดียนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Ice Wall ตัวใหม่นะครับทุกคนก็ถือว่า อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับทุกคนสำหรับแต่ละอันนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็กลับมาที่กิจกรรมของฟรีกันบ้างนะครับเพราะว่ารีวิวกิจกรรมของเติมไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมของฟรีนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรม Winterland นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ตัวที่มันหลับไหลอยู่นั่นแหละนะครับทุกคนก็เป็นตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นตัวสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มาจากคลิป Garena เลยนะครับก็เป็นของจริงเลยนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็คือน่าจะเป็นวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่เก็บโทเค็นนะครับทุกคนก็แสดงว่าจะไม่มีโอกาสได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะว่า กิจกรรมตัวนี้นะครับเก็บโทเค็นแล้วได้อะไรนะครับก็คือของขวัญหรือว่าของรางวัลนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็จะมีประมาณห้าชิ้นนะครับทุกคนสำหรับของรางวัลนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าชิ้นแรกเป็นอะไรนะครับสำหรับชิ้นแรกก็จะเป็นทางด้านของเสียงนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ไปนะครับทุกคนก็เป็นเสียงประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเสียงที่ทุกคนจะได้ไปนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มีสี่เสียงนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ไปนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้นะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับสำหรับกล่องที่สองนะครับทุกคนก็คือกล่องที่สองนะครับก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นท่าทางนะครับที่แบบว่าเหน็บหนาวนะครับจะได้แบบถาวรไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยกันนะครับว่ากล่องที่สามนะครับสำหรับกล่องที่สามก็จะเป็นทางด้านของสกินปืน เอ็ก เอ็ม แปด นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้แบบฟรีๆไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสกินปืน เอ็ก เอ็ม แปด นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็กล่องที่สี่นะครับจะเป็นทางด้านของสกินระเบิดนะครับเนาะที่แบบว่าได้แบบฟรีแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋าด้วยนะครับและอันสุดท้ายเป็นตัวไหนนะครับหลายคนคงสงสัยนะครับสำหรับอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือชุดนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่า อยากได้ในสองชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในสองชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรม Winterland ที่หลายๆคนนะครับจะได้เล่นนะครับในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับและจะมีการเก็บโทเค็นเพื่อมาสะสมตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อแบบว่ากดตรงนี้นะครับเนาะเพื่อให้มันแบบว่าไปได้ของฟรีนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองกิจกรรมฟรีๆกิจกรรมดีๆนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้แน่นอนนะครับรับประกันเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเรียกร้องขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับก็ถือว่า พี่มารีวิวกิจกรรมล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบที่พี่รีวิวล่วงหน้านะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่เอานี่ก็เป็นการสนับสนุนเป็นเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าพี่จะมีการสุ่มแจกคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะเป็นเพชรนะครับที่แบบว่าจะมีการแจกให้ไปฟรีนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับบ๊ายบาย